ชิม ปูม้าค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ
อร่อยเนื้ออร่อย สวัสดีค่ะพบกับช่องบัวกินแหลกค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บางแสนค่ะ นี่ค่ะ เสียงคลื่นค่ะ ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์กำลังตกเลยนะคะนายบัวนะคะก็จะมาฉลองวันแห่งความรักนั่นเองค่ะ ก็คือวันวาเลนไทน์นะคะ ไม่ได้มาสองคนนะคะ ไอ้มาสี่คน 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 วันนี้นะคะ น้องบัวนะคะก็จะมาทานรวมมิตรทะเลเดือดค่ะ โอ้โห กลิ่นกุ้งเผานี่เย้ายวนใจจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ หอมมากๆเลยค่ะ รวมมิตรทะเลเดือดนะคะ ก็จะมีหอยกระตอยไข่ค่ะ ใช่หรือเปล่านะน้องบัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ สาหร่ายพวงองุ่น หอยเชอรี่ กุ้งเผานี่คือแบบ หอมเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มียำปูม้า หอยนางรมค่ะ ผักวันนี้นะคะก็จะเป็นผักกาดขาวค่ะ น้ำวันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำอัดลมค่ะ โอ้ หอม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลย เอาอะไรก่อนดีคะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยค่ะ น้องบัวเล็งหอยนางรมมานานแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังไงดี ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดมานิดหน่อยละกัน ใส่หอมเจียวลงไปค่ะ นี่ค่ะ คำใหญ่ หอมหวานสดมากค่ะ อยากดูกุ้งเผามากๆนะคะเพื่อนๆ ไซส์แบบ ใหญ่เท่ามือ ตอนนี้แพรรี่ลงตกเลยนะคะ กุ้งเผาแบบไซส์ใหญ่มากจ้า จิ้มโห
มันแบบเยิ้มๆนะคะเนี่ย
ใหญ่เกือบแบบ เท่ามือ เกือบเท่ามือเลยค่ะ แบบ เต็มปากเต็มคำ สาหร่ายพวงองุ่น ค่ะ กรอบๆ อร่อย ปูม้าค่ะ นี่ แฮมปูม้าจิ้มซีฟู้ด แน่นๆ เนื้อปูแบบ ละมุนค่ะ สดมาก อร่อย หอยนางรมนี่คือถูกใจสุดๆแล้วค่ะ หอยนางรมคือแบบหวานมาก หอยนางรมนี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อปากก็หวานค่ะ อร่อย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ หอยหวาน อร่อย เนื้ออร่อย ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะเพื่อน อร่อย มันเด้งๆค่ะ อุ๊ย กุ้งเผา อันนี้ตัวใหญ่มาก เท่ามือเลย
นี่ค่ะทุกคนโอ้โหมันแบบ มันทะลัก
แซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก หมึกอะไรทุกคน
หมึกกระตอย
อ๋อหมึกกระตอยไข่ ลืมชื่อตลอดเลยค่ะ อร่อยค่ะอันนี้ ทุกคน มันติดมาเลยอ่ะโอ้โหมันนี่คือแบบ
โอ้ อร่อยมาก
มัน เยิ้มๆเลยจ้า หยดกระถินอร่อย หอยนางรมคือเด็ดมากค่ะเพื่อนอร่อยมาก
ชอบอะไรที่สุดคะ
น้องปูเลือกไม่ถูกค่ะระหว่างกุ้งเผากับหอยนางรมนะคะ มันสดแถมอร่อยทั้งสองอย่างเลยค่ะ ใส่หอมเจียวลงไป ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อร่อย ก็มันอร่อยค่ะ เอาละค่ะ น้องบัวนะคะก็ขอตัวไปทานก่อนนะคะ พอทานเสร็จนะคะ น้องบัวนะคะก็จะแบบลงไปเดินชายหาดนะคะ ได้ยินเสียงคลื่นนะคะเพื่อนๆสวยมากๆค่ะ น้องบัวนะคะ ก็จะไปถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆคูลๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกิ้งแอนบัวด้วยนะคะ คลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ยลืมดื่มน้ำ บ๊ายบาย